ดูด่วนคนที่ยังไม่ได้รับเงิน หนึ่งพัน บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ สำหรับมาตรการช่วยเหลือกลุ่มคนพิการ เยียวยาคนละ หนึ่งพัน บาท แก่ผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการจำนวน สอง ล้านคนทั่วประเทศ ซึ่งเป็นการให้ครั้งเดียว โดยกระทรวงพม.จะจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับผู้พิการผ่านการโอนเงินเข้าบัญชี หรือจ่ายเป็นเงินสด โดยใช้วิธีเดียวกับการจ่ายเบี้ยคนพิการรายเดือน ล่าสุดนางธนาพร พรหมสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ หรือว่าพก.ก็ได้เปิดเผยว่าการช่วยเหลือเยียวยาความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด ให้กับคนพิการเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท สำหรับคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการจำนวนกว่า สอง ล้านคน จากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่ กรมบัญชีกลาง กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น กรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา และกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ หรือว่าพก.ได้บูรณาการการทำงานร่วมกัน ทำให้การจ่ายเงินเยียวยาถึงมือคนพิการอย่างถูกต้อง และไม่ต้องลงทะเบียนใดๆ ผ่านช่องทางการรับเบี้ยความพิการ หนึ่ง คนพิการที่ได้รับเบี้ยความพิการ กรมบัญชีกลางได้โอนเงิน หนึ่งพัน บาท เข้าบัญชีคนพิการโดยตรง จำนวนกว่า หนึ่งล้านหกแสนคน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สอง คนพิการที่รับเบี้ยความพิการเป็นเงินสด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาล และอบต.จะจ่ายเป็นเงินสด ให้กับคนพิการจำนวนกว่า สามแสน คน คาดว่าจะจ่ายแล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม คนพิการที่ไม่ได้รับเบี้ยความพิการกว่า หกหมื่น คนทั่วประเทศ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือพมจ.จะโอนเงินเข้าบัญชีคนพิการโดยตรง หรือจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการ คาดว่าจะจ่ายแล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้คนพิการยังไม่ได้รับเงินเยียวยาดังกล่าว ก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ของพก.ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และหากหลังวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา หนึ่งพัน บาท ก็ให้โทรติดต่อได้ที่พก.ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สามห้าสี่ สามสามแปดแปด ต่อ สามศูนย์สี่ และ สามศูนย์เจ็ด หรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดได้ทั่วประเทศนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ